สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูน้ำเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆคุณครูนะคะ ก็จะมีเรื่องที่จะมาสอนเด็กๆก็คือ เรื่องของการเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 10 เป็น 100 และเป็น 1,000 ในรูปของทศนิยมค่ะ ถ้านักเรียนเรียนเรื่องนี้จบนะคะ นักเรียนจะเข้าใจหลักการเขียน แล้วก็สามารถเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 10 เป็น 100 และเป็น 1,000 ในรูปทศนิยมได้ รวมถึงสามารถนำความรู้ของเรื่องนี้นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนนะคะ คุณครูน้ำขอทบทวนประเภทของทศนิยมก่อนนะคะ วันนี้คุณครูน้ำขอยกตัวอย่าง 3 ประเภทนะคะ นั่นก็คือทศนิยม 1 ตำแหน่งค่ะ ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ คือทศนิยมที่มีเลขหลังจุดทศนิยมเพียง 1 ตัว และทศนิยม 2 ตำแหน่งก็คือทศนิยมที่มีเลขหลังจุดทศนิยมเพียง 2 ตัวค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือทศนิยม 3 ตำแหน่งค่ะ ก็คือทศนิยมที่มีเลขหลังจุดเพียง 3 ตัว แสดงว่าถ้าเป็น 1 ตำแหน่งก็จะมีเลขหลังจุด 1 ตัว 2 ตำแหน่งก็จะมีเลขหลังจุด 2 ตัว และ 3 ตำแหน่งก็จะมีเลขหลังจุด 3 ตัวนะคะ เด็กๆจำไว้ง่ายๆ ถามว่ามี 4 ตำแหน่ง 5 ตำแหน่ง 6 ตำแหน่งไหมคะ มีนะคะเด็กๆ แต่ในวันนี้เราจะเรียนแค่ 3 1 2 3 ตำแหน่งก่อนค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ หลักการเขียนนะคะ เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 10 เป็น 100 และ 1,000 ในรูปทศนิยมนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ถ้าเศษส่วนใดมีตัวเศษเป็น 10 จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม 1 ตำแหน่งได้ ถ้าตัวส่วนเป็น 10 นะคะ ตัวส่วนก็คือตัวล่างหรือตัวบนคะ ตัวล่างนะคะ ถ้าตัวส่วนเนี่ยหรือว่าตัวข้างล่างเนี่ยนะคะเป็นเลข 10 จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม 1 ตำแหน่ง ทศนิยม 1 ตำแหน่งคืออะไรคะเด็กๆ เลขหลังจุดจะมีกี่ตัวคะ 1 ตัวใช่ไหมคะ เรามาลองมาดูตัวอย่างนะคะเด็กๆ เศษ2ส่วน 10 ตัวส่วนเป็น 10 แล้วใช่ไหมคะ จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้คือ 0.2 เห็นไหมคะว่าหลังจุดมีเลข 2 ตัวเดียว เห็นไหมคะ ต่อไปตัวอย่าง เศษ 34 ส่วน 10 เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมเป็น 3.4 นักเรียนดูนะคะว่าหลังจุดจะต้องมีเลขแค่กี่ตัวคะ 1 ตัว เราจะนับจากข้างหลังมานะคะ ตัวเลขหลังคือเลข 4 ดังนั้นเลข 4 จะอยู่ข้างหลัง ก็จะได้ว่า 3.4 ค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ ถ้าเศษส่วนใดมีตัวส่วนเป็น 100 จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม 2 ตำแหน่งได้ ถ้าตัวส่วนเป็น 100 จะเขียนกี่ตำแหน่งคะ 2 ตำแหน่งนะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ เศษ 75 ส่วน 100 ตัวส่วนเป็น 100 นะคะ เขียนกี่ตำแหน่งคะ 2 ตำแหน่งนะคะ เราจะนับเลขจากข้างหลังนะคะเด็กๆ ก็จะได้ว่า 0.75 ถ้ามีเลขมาให้แค่ 2 ตัว นักเรียนใส่ 2 ตัว ข้างหน้าไม่มีเลขก็ใส่จุดแล้วก็เติม 0 นะคะเด็กๆ 567 ส่วน 100 เขียนในรูปทศนิยมเป็น 5.67 ถูกต้องค่ะ ถ้าส่วนเป็น 100 หลังจุดจะมีเลขกี่ตัวคะ 2 ตัวนับจากข้างหลัง 1 2 ก็คือนับจาก 7 6 แล้วก็ใส่จุดเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปหลักการเขียนนะคะ ในข้อ 3 ก็คือ ถ้าเศษส่วนใดมีตัวส่วนเป็น 100 ขอโทษค่ะ มีตัวส่วนเป็น 1,000 จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม 3 ตำแหน่งได้ ถ้าตัวส่วนเป็น 1,000 จะอยู่ในรูปกี่ตำแหน่งคะ 3 ตำแหน่งนะคะเด็กๆ 900 เศษ 905 ส่วน 1,000 ตัวอย่างนะคะ เศษ 905 ส่วน 1,000 เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้เป็น 0.905 นักเรียนเห็น 905 ใช่ไหมคะ ก็มาจาก 905 ส่วน 1,000 นับ 5 0 9 3 ตัว จากนั้นใส่จุดแล้วเติม 0 ค่ะ ต่อไปนะคะ 4,628 ส่วน 1,000 เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมเป็น 4.628 ได้มาจากนักเรียนเขียนเลขก่อนเลยค่ะ 4628 หลังจากนั้นนับจากข้างหลังมา 3 ตัว 8 2 6 แล้วก็ใส่จุดเลยนะคะ เด็กๆ ถ้ามีเลขอยู่แล้วไม่ต้องเติม 0 แต่ถ้าไม่มีเลขเราจะเติม 0 นะคะ มาตรวจสอบความเข้าใจค่ะ เศษ 8 ส่วน 10 ส่วน 10 เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ ส่วน 10 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เราจะได้ว่า 0.8 เศษ 55 ส่วน 100 จะได้ว่า 0.55 เศษ 123 ส่วน 1,000 จะได้ว่า 0.123 นะคะ ต่อไปเศษ 95 ส่วน 10 ส่วน 10 ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็จะได้ว่า 9.5 นะคะ เศษ 746 ส่วน 100 ทศนิยม 2 ตำแหน่งได้เป็น 7.46 นะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ เศษ 8,400 ส่วน 1,000 ก็จะได้ 8.004 นั่นเองค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูน้ำหวังว่าเด็กๆ น่าจะพอเข้าใจนะคะ การเขียนเศษส่วน ที่มีตัวส่วนเป็น 10 เป็น 100 และเป็น 1,000 ในรูปของทศนิยมนะคะ แบบฝึกหัดค่ะเด็กๆ ให้นักเรียนนะคะ เขียนโจทย์แล้วก็เติมคำตอบลงไปในสมุดได้เลยนะคะคำสั่งของครูน้ำในวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนเขียนเศษส่วนที่กำหนดให้ให้อยู่ในรูปของทศนิยมให้ถูกต้องค่ะ คุณครูให้ทั้งหมด 10 ข้อนะคะเด็กๆ นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะ อย่าลืมเขียนวันที่และเขียนชื่อให้ชัดเจนนะคะ เด็กๆ แล้วถ่ายรูปลงในอัลบั้มวิชาคณิตศาสตร์ของเราได้เลย คุณครูรอตรวจอยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาลงแล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ